หมอทำคลินิกมาด้วยตัวเองไม่ประสบความสำเร็จเจ๊งมาแล้วมีคนไข้เข้ามารักษาเยอะจริงแต่ว่าทำไปทำมาก็เจ๊งเราไม่มีระบบการทำงานอะไรเลยเราได้แต่รักษาอย่างเดียวเสียเงินไปประมาณห้าล้านกว่าบาทเสียดายแล้วเสียเวลาด้วยค่ะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้ประสบการณ์ถ้าเราได้ทำสาขาต่อไปนะคะยังไงมันก็ต้องมีระบบแล้วก็มีคนมาช่วยจัดการตรงนี้ให้เราค่ะ อิมเมทคลินิกจะมีการรักษาสิวค่ะรักษารอยดำรอยแดงรวมไปถึงฝ้ากระแล้วก็การยกกระชับคอนเซ็ปต์ของเราก็คือจะรักษาเหมือนเพื่อนนะคะคือชื่อ Immate นะคะก็จะมาจากคำว่า I am made ดังนั้นเวลาที่คนไข้เข้ามานะคะเราก็จะให้คำแนะนำดูแลแต่ละคนนะตามสภาพผิวของเขาจริงๆเราจะค้นหาปัญหาความต้องการที่แท้จริงของเขาแล้วก็แก้ปัญหาไปในแต่ละเฉพาะบุคคลค่ะ สิ่งที่เป็นเคล็ดลับในการรักษาสิวของหมอเลยนะคะคุณภาพของตัวยาตัวยามันเป็นทรีทเมนต์นะคะที่คนไข้จะต้องเข้ามารับบริการที่คลินิกถ้าใครที่มารักษาสิวเนาะแล้วเจอตัว Pro Peeling ของหมอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้ผลเลยรอแค่วันสองวันแล้วเวลาที่หมอนัด follow up อีกสองอาทิตย์น่ะเราก็จะเห็น before แล้วก็ after ค่ะแค่นี้ก็จะเห็นผลแตกต่างคือทุกเคสจากคนที่ไม่มั่นใจว่าเขาจะหายหรือไม่หายเขาจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่พอได้เจอตัว Pro Peeling เข้าไปนะคะหลังจากนั้นละเขาก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยอันเนี้ยคือถูกทางฉันแล้วคือมันดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกอยู่แล้วแค่ข้ามคืนเขาตื่นมาเขาก็รู้สึกว่าสิวยุบรอยดำรอยแดงดีขึ้นประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะพวกรูขุมขนก็ดีขึ้นหน้าขาวใสขึ้นเงี้ยค่ะเป็นเคล็ดลับมัดใจลูกค้าเป็นสิ่งที่เราแตกต่างจากที่อื่นตัวเนี้ยค่ะคือทำให้เราอยู่มาเจ็ดปีด้วยตัวยาตัวนี้แล้วก็มีเคสเข้ามารักษาอย่างต่อเนื่องคนไข้ก็มาใช้ซ้ำเองค่ะก็มีตั้งแต่ห้าร้อยไปจนถึง สองพัน กว่าบาทขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการผลลัพธ์แบบไหนช้าเร็วแค่ไหนต้องการรักษาแต่สิวหรือว่าอาจจะเป็นรอยด้วยเป็นหลุมด้วยลูกค้าแต่ละคนนะคะที่เข้ามาเนี่ยเราจะประเมินเป็นแต่ละเฉพาะบุคคลไปทุกคนจะต้องเจอหมอแล้วก็วิเคราะห์โดยหมอเราจะไม่มีทีมเซลล์มายัดเยียดคอร์สให้นะคะเราก็จะควบคุมงบประมาณให้อยู่ในงบประมาณที่เหมาะสมในแต่ละบุคคลค่ะ
ผลตอบรับดีมากครับ ต่อเดือนเนี่ยก็มีรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งล้านบาท ถ้าปีหนึ่งก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ สิบสอง ล้าน เคสที่เขาเข้ามาทำการรักษานะครับ เกือบเกือบ ห้าพัน เคส หกพัน เคส การลงทุนสำหรับแฟรนไชส์คลินิกนะครับของ อิมเมท คลินิก เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์มาก่อน เราอ่ะจะทำให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย วางแผนการเปิด การคัดหาทีมงาน การคัดหาเครื่องมือ รวมไปถึงการทำการตลาดให้ด้วย การลงทุนเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สอง ล้านบาท ค่าแฟรนไชส์เนี่ยอยู่ที่ แปดแสน บาท อายุสัญญาก็อยู่ ห้า ปี ระยะการคืนทุนก็อยู่ประมาณ สอง ปีครึ่ง การก่อสร้างเนี่ยตกแต่งร้านอยู่ประมาณ ห้าแสน แล้วก็เครื่องมืออยู่ประมาณ เจ็ดแสน เรามีความตั้งใจ ว่าอยากจะทำให้คลินิกเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่สูง โดยที่ไม่ต้องเข้ามาจัดการปัญหาแบบรายวัน รวมถึงกรณีที่ลูกค้ารู้สึกพึงพอใจกับการรักษาของคุณหมอ เราเองเราก็มีความสุขกับการที่ได้เจอลูกค้าที่เขารักษาไปแล้ว แล้วก็ผลลัพธ์ดีทำให้เขารู้สึกมั่นใจ มีความสวย มีความมั่นใจในชีวิตของเขาเพิ่มมากขึ้นนะคือเราทำด้วยความตั้งใจจริงๆ แล้วก็อยากให้ธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่สามารถทำรายได้ให้กับผู้ลงทุนที่อยากจะลงทุนกับคลินิกความงาม โดยที่แบบไม่ต้องมีประสบการณ์ ไม่ต้องใช้ความชำนาญ แล้วก็สามารถเปิดคลินิกได้โดยที่ปัญหาน้อยที่สุดสำหรับโครงการ Lotus Smart SME ที่เข้าร่วมนะครับ ประทับใจมากเพราะว่าทั้งทีมอาจารย์ แล้วก็ทีมงานทุกท่านให้ความร่วมมือกับการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เป็น SME แล้วอยากจะขยายธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยเปิดโอกาสในการมองเห็นศักยภาพของเราว่าเราสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องไปกับโลตัสที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องด้วยทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งกับธุรกิจของเรามากขึ้น เราเข้าใจในธุรกิจของตัวเรามากขึ้น แล้วเราก็สามารถที่จะส่งต่อธุรกิจของเราอ่ะให้กับคนลงทุนที่อยากจะเข้ามาลงทุนกับเราได้อย่างมั่นใจ อาจารย์เนี่ยก็ให้คำแนะนำตามประสบการณ์ที่อาจารย์ผ่านๆมาได้อย่างครบถ้วน แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆทำให้เราเนี่ยเข้าใจธุรกิจเราได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาปรึกษาเรื่องสิวผิวแล้วก็การยกกระชับนะครับกับคุณหมออ้อนะครับก็เชิญได้เลยนะครับ คุณหมอก็จะอยู่ให้คำปรึกษาอยู่ที่โลตัสสาขาบางกะดีนะครับ จังหวัดปทุมธานีสำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์คลินิกอิมเมจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ สอง ห้า สาม สี่ นะครับหรือติดตาม Facebook ได้ที่ อิมเมทคลินิก นะครับ